จังหวัดอ่างทอง ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอ่างทอง ขอเชิญเที่ยวงาน มหกรรมสินค้าราคาถูกช๊อปชิมอิ่มบุญ ระหว่างวันที่ 29 กันยายน ถึง 8 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 ณ วัดขุนอินทประมูล อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง พบกับมหกรรมสินค้าของดีของกลุ่มเจ้าพระยาป่าสักที่มาร่วมกันในงานนี้ สินค้าอุปโภคบริโภคมากมาย เลือกซื้อไม้ดอกไม้ประดับ พืชพันธุ์นานาชนิด ตระการตากับอุโมงค์ไฟ คาราวาน รวมพล รถสองล้อ ช็อป สินค้าอุปโภคบริโภคกับสินค้าจากทุกชุมชนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ชัยนาท สิงห์บุรี สระบุรี ลพบุรี และอ่างทอง ออกร้านมากกว่า 250 ร้านค้า ชิม ขนมพื้นถิ่น เมนูอาหารพื้นบ้าน ทำสดใหม่ อร่อย หาทานได้ยาก อิ่มบุญ อุ่นใจ สัมผัสที่ปลายพระบาท พระพุทธไสยาสน์เลอไทยนฤมิตรหรือพระพุทธไสยาสน์ขุนอินทประมูล พระพุทธไสยาสน์กลางแจ้งที่งดงามที่สุดของประเทศไทย ขอพรให้สุขภาพร่างกาย แข็งแรงอายุยืนยาว ที่สุดของงานมหกรรมสินค้าของดีของกลุ่มเจ้าพระยาป่าสัก กับงาน มหกรรมสินค้าราคาถูกช๊อปชิมอิ่มบุญ ระหว่างวันที่ 29 กันยายน ถึง 8 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 ณ วัดขุนอินทประมูล อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง งานดีๆ แบบนี้ต้องห้ามพลาดกันเลยนะครับ